เช้าวันต่อมา หานอีหมิง ตื่นขึ้นมาด้วยขอบตาที่ดำคล้ำ เขาแทบไม่ได้นอน เพราะคอยพะวงว่าชายประหลาดคนนั้นจะบุกเข้ามาในบ้านหรือไม่ แต่เมื่อสำรวจดูรอบบ้านก็พบว่าทุกอย่างยังปกติ แม่ของเขาตื่นขึ้นมาทำกับข้าวแต่เช้าเพื่อเตรียมตัวไปทำงานรับจ้างตามปกติ
อีหมิง วันนี้หน้าตาดูไม่ค่อยสดใสเลยลูกไม่สบายหรือเปล่า
เปล่าครับแม่ ผมแค่ตื่นเต้นเรื่องสอบย่อยนะครับ
อีหมิงโกหกออกไปเพื่อไม่ให้แม่ต้องคิดมาก เขาไม่อยากบอกแม่เรื่องที่เขาเกือบถูกทำร้ายและเรื่องชายที่มีพลังวิเศษคนนั้น แต่ทันทีที่เขาก้าวเท้าออกจากประตูบ้าน ความรู้สึกเสียวสันหลังวูบก็กลับมาทันที เขามองซ้ายมองขวา ไม่เห็นใคร แต่เขารู้สึกได้ ถูกมองอยู่ ตลอดทางไปโรงเรียน อีหมิงพยายามเดินปะปนไปกับกลุ่มคน แต่ไม่ว่าเขาจะเดินเร็วแค่ไหน หรือขึ้นรถเมล์สายอะไร เขาก็จะเหลือบไปเห็นร่างสูงโปร่งในชุดสีดำสนิทของกูเหวินเทียน ยืนอยู่ที่มุมตึกบ้าง ใต้ต้นไม้บ้าง หรือแม้แต่เงาที่สะท้อนบนกระจกรถเมล์ เหวินเทียนไม่ได้เข้ามาทักทาย ไม่ได้เข้ามาใกล้ แต่เขาปรากฏตัวให้เห็นอยู่เนืองๆราวกับจะบอกว่าข้ายังอยู่ตรงนี้ เมื่อถึงโรงเรียน อีหมิงหวังว่ารั้งกำแพงโรงเรียนจะช่วยป้องกันเขาได้ แต่เขาก็คิดผิด ในคาบเรียนวิชาประวัติศาสตร์ ขณะที่ครูกำลังสอนเรื่องอดีตอันยาวนาน อีหมิงเหลือบไปมองนอกหน้าต่างอาคารเรียนชั้น 4 เขาก็ต้องสะดุ้งสุดตัวจนปากกาหล่น กูเหวินเทียน ยืนอยู่บนยอดไม้ใหญ่ที่สูงเท่ากับชั้นเรียน เขายืนนิ่งสง่างาม ลมพัดเส้นผมสีดำสนิทของเขาปลิวไส สายตาของเขาจดจ้องมาที่อีหมิงเพียงคนเดียวด้วย แววตาที่อ่านไม่ออก
หานี่หมิง มีอะไรน่าสนใจข้างนอกงั้นเหรอ
ค่ะ ขอโทษครับครู
อี้หมิงรีบก้มหน้าหลบตา ใจเขาเต้นระรัว เขาเป็นตัวอะไรกันแน่ ทำไมถึงยืนบนกิ่งไม้เล็กๆแบบนั้นได้ ช่วงพักเที่ยง อีหมิงนั่งหลบมุมกินข้าวกล่องที่แม่ทำมาให้คนเดียวใต้ตึกเรียน เพื่อนร่วมชั้นที่เป็นพวกหัวโจกกลุ่มเดิม ที่ไม่ได้โดนเล่นงานเมื่อวาน เดินเข้ามาหาเขาพร้อมกับถาดอาหาร
เฮ้ย ไอ้ขี้แพ้ เมื่อวานรอดมาได้ไงวะ เห็นไอ้พวกนั้นเข้าโรงพยาบาลกันหมด หมอบอกว่ากระดูกแหลกเหมือนโดนรถบรรทุกทับ แกมีของดีอะไรฮะ
ผมไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เหรอ งั้นลองโดนซักทีไหม เพื่อจะจำได้
ก่อนที่กำปั้นจะถึงใบหน้าของอี้หมิง ทันใดนั้น ลมพัดแรงอย่างประหลาดพัดเอาถาดอาหารในมือของพวกมันปลิวว่อน อาหารหกเลอะเทอะใส่ชุดนักเรียนของพวกหัวโจกจนหมดเกลี้ยง ไม่เพียงเท่านั้น เก้าอี้ที่พวกมันนั่งอยู่ก็หักดัง เพ่ง จนพวกมันหงายหลังล้มตึง พวกมันรีบวิ่งหนีไปอย่างไม่คิดชีวิต อี้หมิงนั่งนิ่งตาค้าง เขาไม่ได้รู้สึกดีใจที่รอดพ้น แต่เขารู้สึกหวาดกลัว กลัวอำนาจที่มองไม่เห็นนี้ หลังเลิกเรียน อีหมิงพยายามไปหลบอยู่ที่ห้องสมุดเพื่อรอให้คนซาลง เขาเดินไปที่ชั้นหนังสือลึกที่สุดที่ไม่มีคน แต่เมื่อเขาหยิบหนังสือออกมาช่องว่างระหว่างชั้น ก็เผยให้เห็นดวงตาคมกล้าคู่หนึ่ง
เจ้ายังหวาดกลัวข้าอยู่อีก หรือ
อีหมิงสะดุ้งโหยง หันไปรอบๆ แล้วเจอกับ กูเหวินเทียน ที่จู่ๆก็ปรากฏตัวออกมาจากเงามืดของชั้นหนังสือ
คุณตามผมมาทั้งวันทำไม ปล่อยผมไปเถอะ ผมเป็นแค่เด็กนักเรียนธรรมดา ผมไม่มีอะไรให้คุณหรอก
อีหมิงกระซิบเสียงสั่น พยายามไม่ให้บรรณารักษ์ได้ยิน เหวินเทียนเดินเข้าหาช้าๆระยะห่างลดลงเรื่อยๆ จนอีหมิงหลังชนชั้นหนังสือ
ข้าบอกแล้วไง ข้าไม่ได้ต้องการสิ่งใดจากเจ้า ข้าเพียงต้องการ ปกป้อง เจ้า
เหวินเทียนยกมือขึ้นหมายจะสัมผัสผมของคนตรงหน้าด้วยความอาวรณ์
อย่าเข้ามา ผมไม่ต้องการการปกป้องจากคนประหลาดอย่างคุณ คุณมันน่ากลัว
แววตาของจอมมารสั่นไหวไปครู่หนึ่งด้วยความเจ็บปวด500 ปีที่เขารอคอย500 ปีที่เขาเฝ้าถนอมดวงจิตนี้ในใจ แต่ตอนนี้เขากลับถูกมองว่าเป็นสิ่งประหลาดที่น่ารังเกียจ
เจ้าจำอะไรไม่ได้เลยจริงๆ หรือ ชิงเหอ
ผมเชื่อ อีหมิง หาน อีหมิง ไม่ใช่ชิงเหออะไรนั่น
อีหมิงผลักออกของชายร่างสูงแล้ว รีบวิ่งหนีออกจากห้องสมุดไป เหวินเทียนยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางกลิ่นกระดาษเก่า แววตาของเขาเปลี่ยนจากความเศร้าเป็นความมุ่งมั่นที่น่าเกรงขาม
ต่อให้เจ้าจะลืมข้าจนหมดสิ้น แต่เจ้าก็หนีโชคชะตาที่ข้าขีดไว้ไม่พ้นหรอก